กำมาโยธยาเมืองใหญ่ยังมีเท้าขุนแผนเป็นทหารชาญกาอันวันท่องมิงลาคู่ชิดเชยชมเป็นดังสมใจหวังมาโนไม่ตั้งเต็มนางเล่าท่องงามเยี่ยมกะเคียงคู่คือกันเก๋าทองอันเป็นสนมเพียงพร่ำน้ำสอนมือนี้ลำเพิ่นสิเป็นแบบใดนั้นเซิร์นพี่น้องทัศนาสลลา
ละมองหนูจางปางฟาง ลูกขากองล้มสลา โอ้โอ้โอ้ย มาหาพ่อกันเอ็นเอียง เอละนุยผู้ถวยหนุ่มเอละนุยผู้ถวย หนุ่ม สมุนามตามตองเนียงแล้ว ผมนี่มีน้ำแล้วอยู่ว่าขุนแผนขุนแผนนี่มีเมียอยู่3 คน มีหนึ่งนางวันทองนางลาวทอง แล้วก็นางอีกอย่างนางหนึ่งจื้อไม่ได้ <coughs> เพราะว่าลืมทองนะ ผู้ข้านี่สิออกไปสู่หลบปบมือกับศัตรูทั้งนอก บาแล้วสิได้ไปสู่ศึกข้างนอกสากรอ้าวบดีไป
ลองมาเบิ่งลำนำนางวันทองสะกอนก่อนหน้านั้นของท่านนางเล่าทองสิไขจาซะแล้ว
มึงคือบ่ลงมืออื่นพุ่น
วันทองมาคือลิง
ไม่หยัง
นี่หยังนี่วันทองตี
วันท้องแล้วเนาะ
เอา มาคือลิงแท้
โอ บักอันนี้ว่อนหาเกิบนะบัดใด กูบ่รับแม่มันดอกว่าเป็นตาถือแค้นให้ พี่น้องเอ๋ย
เออ
ฉันเองนี่ชื่อว่านางวันทอง เป็นเมียของพี่ขุนแผนตัวพี่น้อง
เออ
นับได้1 2 3 4 5 6 7 8 9นับได้2
อ้าวนับเป็นอย่างเดียวนี้
เดือน ที่พี่ขุนแผนออกไปสู่ศึกรบสงครามบ่ท่านได้เห็นส่งข่าวมาหาวันทองเลย เอ๊ะ เมื่อนี้นะวันทองนะจะต้องไปสืบหาข่าวของพี่ขุนแผนสะก่อน เอ๊ะแต่วันทองนะก็บ่ได้ฮู้ว่า จะต้องไปสืบหาข่าวของพี่ขุนแผนอยู่ไส เอ๊ะ แต่ว่าตอนนั้นก็ต้องไปสะก่อนมันสิเป็นตายได้ดีจังใดจังใดพี่แผนกันเป็นผัวของวันทองคือเก่าเว่าแล้วกะ เอ๊ะ
ไปต่อ พี่น้องเอ๋ยหันมาจากทางเบื้องนางเล่าท่องสากร ตอนหน้านั้นล่างเล่าท่องที่ว่าจังใดนั่น เซินส้มสละลา เอามันคือคนสักบ้าหมูแท้ เล่าท่องมันคือตึกป่วยไก่ถึง โอ้ยไม่กับว่าเปิดโอ้ยเนาะ โกดเทียนึงนั่นมาปึกแถว่ากินปลาบอก เออนั่นดังแล้ว
<laughs> อ่า ตัวดิฉันกับมีนามว่าเล่าวทองนะคะ หรือเอิญเป็นภาษา
โอ้ โอ้ยมันถือกเนี่ย
โอ้ดิฉันมากองเทพก็เป็นอย่างนี้ หรือเรียกเป็นภาษาไทยว่า สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชน ทอง
โอ้โห มันยาวแท้
นะคะ เอาเล่าทองนี่
โอ้ตี
โอ้
โอ้แต่งตัวมันคือเก๊กแท้
เป็นเมียข้อที่สอง
โอ้
ของไพ่กองอ๋อไพ่แก้ว
ไพ่แก้วไพ่แก้วไพ่กองไม่ใส่ตัวนี้
ตกใจเบิร์ดค่ะนึกว่าสละอ่องนะคะ <laughs> พี่ขุนแผนจากบ้านจากเมืองไปสู่รบตบมือกับเมืองอหย่างบุ
เอา
โดนน้ำซาลาปีแล้วโอ้ยคล้องถ่าจนแห้งเบิร์ดค่ะพี่น้อง
ไม่ยังแห้ง
เหงื่อ
เย่
คองคอยท่าจนเหงื่อแห้งหมดค่ะพี่น้องค่ะไม่รู้ว่าพี่ขุนแผนน่ะจะมาตอนไหนว่าแล้วก็ไปนำหาเอาคุณพี่ขุนแผนก่อนนะคะ <laughs> ว่าแล้วก็ไป
พี่น้องเอ๋ยหันมาจากทางเบื้องนางต ท่องสากร ตอนหน้านั่นสิไขจ่าว่าแบบใดเซินส้มสลาลา เอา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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปใส่โอ้ยหนอ เอาเดี๋ยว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  มันคืออีพิธีก่อนมั้งหันดีเถอะ โอ้ ไม่มาเปิด อันตลกขนาดนี้ยังจะไม่ค่อยเปิดไม่ก่อน โอ้โอ้ย เออ
บ่แม่นติ
บอแมนบอกไปทั่ว
เอาไว้ให้ฉันเล่นเป็นใบแหม่
บอย
สมนัตตามทองเรียงพี่น้องผู้ขานี่มีน้ำว่านางลาวทอง
เออ อ้าว
ฮะ
เผาเหล้าท่องไปแล้วบ้างอันนี้
ลาวทองไปแล้วบ่
เออ
เออเปลี่ยนก็ได้สั่น
เปลี่ยนเป็นหยัง
สมนัตตามทองเรียงพี่น้องผู้ขานี่มีว่านางลาวเงิน
โอ้ย มันมีมือเหิงล่ะ
อาลูกไส้อีลาวทองซื้ออย่างก่อ
เอาจากหมอสูแล้ว
พายอย่างพายแก้วบ่ พายแก้วนางลาวทองนี่มีลูกไส้ซื้อนายพายแก้วส่วนดิฉันนี่ก็มีลูกไส้มากคือกัน
ชื่อว่า
นายพายสับปะรด ขอบคุณสำหรับเสียงหัวเราะค่ะโอ๊ยตามหาสามีมานั้นหลายฟ้าหลายปี
เอา
น้ำตั้งแต่เหนือจดใต้
เอา
ตั้งแต่ออกจดตก
เอา
พี่ผาแดงเป็นอย่างคือว่ามาหาข้ามไอ
โอ้ย อีหาเอ้ยบ่เบื้องหน้าเบื้องหลัง
ฮะ
ว่างันที่เขาตามหาพี่ขุนแผน
แล้วเรื่อง คุณแผน
สมมติบอกกันตีตลกขนาดนี้
เอาคือว่าให้ฉันตามหาผาแดง
เอา
โอ๊ย
เขาตามหาขุนแผน
ตามหาพี่คุณแผนมานั่นหลายฟ้าหลายปี
เออ
จักไปรีซ่อนอยู่แก่ใด บัดที่นี่ฉันกับลูกชายไพ่สับปะรดก็จะได้นำหาพี่คุณแผนโอ้ยจะใส่เนาะเอาเชิดลำเพลิน
ว่า โอ้ ตลกขนาดนี้น้ำหากันเบิร์ดขึ้นมุเจ้าบ่ได้เบิ่งดอกพี่น้อง ขุนแผนเท้าผู้รูปหล่อ ตอนนี้ภรรยาทั้งสามไปทำการตามหา จังไหนกับบ่พอ สิเป็นจังไหนนั่นพี่น้องที่ตามตอนต่อไป
โลกหมุนเปลี่ยนเรื่อยบ่คงที่เสมอไปธรรมดาสังขารย่อมเปลี่ยนแปลงไปตามเรื่อง คอนคอนไก่คอนคอนไก่มันหมุนไปตามวาดธรรมชาติทรงให้ย่อมมีมือได้พบกันพ่อแม่เอ้ย รัตนสินจากทาน
โอ้โอ้โอ้ ยังเกาะ ว่ายังเกาะว่าหันิ
โอ้ส นไส้นิจากทาน
เออ
จนก็สิลืมโลกจนมองเห็นทางวางสิขึ้นมายามทาน บุญสมภารยังอยู่
โอ้ย
สู้เติมนี่เสริมแต่งเบอร์กันเคยขัดแข่งซิ้วกุ้งบ่ห่างบึงพ่อแม่เอนา
คุณแผนแมงไม่เป็นตาขี้เดียดเถอะ
อยู่เฉยๆไป นี่คุณแผนก็ได้ไปออกรบปบศึกอยู่หลายป่าหลายปีแล้ว
เออ
เดินทางมาถึงเฮียนวันทองไม่รู้ว่าวันทองนี่จะไปไหน
น้ำหาเกิดเป็นมือบ่เห็นยังน้ำหาแต่ผัว
วันทอง
เออ
มันมาหอดแล้ว บักโตดีไปบ่หนาบ่สั่งเมีย
เออ ไม่อย่างล่ะ หนึ่งสอง แม่มัน
เดี๋ยว
ไม่อย่างล่ะ
ไม่หยัง
ตีประเดี๋ยวหัวหลุดเลยประเดี๋ยว
ตายบ่ บอกว่าสิไปใสบอกว่าสิไปใส
กูบอกว่ากูสิไปลบ
ไปสงครามแมันบอก
เออ
ว่าสิไปโดนปะไหน
เออ
บอกว่าสิไป2 เดือน
เออ
เดี๋ยวนี้มันเดียนหยังแล้วมันเดียนหยังแล้ว ถวยอยู่เฮียนบ่มีผู้ล่างเฮียนบ่มีผู้กวดเป็นหยังบ่
เอาเอาเอา
ใส่ใจบ่ใส่ใจ
เอา
ลูกเต้าอยู่เฮียนน่ะบ่มีผู้ใดเบิ่งเป็นหยังคือบ่อยากหัวซา
เอา เอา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 
ฮะฮะฮะประกาศออกหาช่อง3สรยอกสรยุทธ์ก็ให้เขาประกาศหาเป็นหยังคือบ่ใส่ใจ
เอาไม่รับถึงเรียงบอก
ฮะ เจ้ามี เมียบอกว่าจังไหนเมียบอกว่าจังไหนไปแล้วให้เฝ้ากลับมาแม่นบ่
นี่นะ อีจำปาทอง
เอา
จำปา
วันทอง
จำ
อีหามึงดามถือหัวกูเจ็บไปหลี
โอ๊ย
แม่มึงจะมาดังปก ตาหัวกู
ปัด
โอ้ มาหัวขักหัวแน่เจ๊
ถึงอีหลี
นี่
ไม่หยัง
เอียงก่อน
วันทอง
ทอง
อีวันทอง
ไม่หยัง
พี่คิดถึงน้องมากมากเลยนะ
โอ้ยจะมาตีแถลงเราต่อพี่คันพี่คิดถึงน้องนะพี่น้องบอกให้พี่ไป2 เดือนไปอย่างพี่ขึ้นไปหลายเดือนแท้
พี่นับเดือนผิดเนาะ
ฮะ
พี่นับเดือนผิด
พี่นับเดือนแบบใด
พี่นับแบบเดือนหนึ่งเดือนสองธรรมดาเลยแหละแต่ว่าพี่นับไก่แล้วนะน้องนะ
โอ้ยบ่แมนดอกน้องมาน่ะพี่จะต้องไปมีเมียน้อยเมียเล็กเก็บไปตั้ง
ดูถูก
เอา
โอ้ยล่ะพี่
คือโศกไว้แท้
กูบ่ทันได้เหตุหยังอยู่
เอาตีกูขึ้นสูง
นี่นะน้องนะ
ว่าจะไหนล่ะพี่
เมื่อคืนตอนพี่ออกไปสู่ลมนี่นะพี่ฝัน
เออ ฝันว่าจังได
ว่าพี่ได้โซ่กับสัตว์สองเท่า
สัตว์สองเท่า โอ้ยพี่เจ้าจะได้ใกล้ตีมาเลี้ยงได้ดิ
นั่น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 
ตา ยแล้วเห็นจังไหนล่ะบัดที่นี่
พี่ฝันว่าพี่ได้โซ่พี่ไปสู่รบพี่ก็เลยได้เมียมาอีกน้ำพูหนึ่งสันเด
ฮะ พี่แผนในเมีย
คือ
พี่ กูบอกเนี่ยไปบอกไปหนามาหลังจะไปหามีลูกมีเมียมาเติม
ไม่อย่างล่ะ
เจ้าต้องฟังข่อยนะ นางหวันทอง
มีเมียใส่ไปเอามาเบิ้งอีเมียน่ะมันสิผู้ดีก็น้องมองใดคำมันผู้ให้ก็กูละมึ
มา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 ลามาป้ามา
ง กูที่ฝนเขียวไว้ฐานะเมียนะครับมัน
โอ้ยจะมาได้จูกันขึ้นเวที พ่อตายแล้วตี
นี่ละ เมียอะไร
เสีย
โอ้ ป๋า เย้เขาจ้างเจ้าจังหวัดเจ้าขึ้นเล่นคักแท้
อั
แล้วมะ
นรถโรงพยาบาลอยู่ใส
ผมมีโรงพยาบาลมีแต่เมม
รถแก้วไอ้ต่ำใหญ่ไหมล่ะ
มึงสิเอิญหารถโรงพยาบาลยัง แต่มองจอรถกูสิมาเล่นจะมาหาบ่ได้อยู่เนี่ย
เอา
พี่
เอา
แผน พี่แผน
เอา
ไหนพี่บอกน้องว่าพี่จะเอาเมียมา ฉะไหนพี่ได้ควายท่ามมาเลี้ยงล่ะพี่
อ๋อ ตอนนั้นมันเป็นย่ามฝนพอดีพี่เมาพี่แลนลงทงพี่ได้ใดอีนี่ละน้อง
โอ้ย เหลือเบิ่งเป็ดออกเป็ดออกจังรถแก้แกบกาฬสินธุ์101นี่
ธรรมดาละค่ะ
หญิง
อะไร
ให้ฉันถามท่านแน่
ถามมา
ว่านาบอนนี่ นาบอนนี่
ไอ้ กัดนาไก่ๆในจะมาขูดแห้งหลาย
โอ้ยหนาเธอบอก
นาละค่ะ
ตายแล้วว่าหนาเธอก็โบมไส้เข่าอันใดขนาดหลายก็กันคะ
อ๋อไก่เคียง
โอ้ยเหลือเบิ่งสีสูตรแหมกูคิดอยากกินอันนี้โลด
ไม่อย่างล่ะ
กินอะไร
แกงบักไข่ผำ อุ้ยตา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 ยแล้วตายแล้ว ตีนบอนนี่
เอา ขั้นเขียวมันสิไปอยู่ตามปะนั่นตี
อันนี้มีมันจะเกิดหรือเก็บได้เฮียนี่
อ๋อบลูค่ะมันออกมาเอง
ตายแล้วประโยชน์มันใส่อหย่างใดเนี่ยล่ะตีนผู้ให้ปะนี่
อ๋อแต่กี้จะใส่ยางซื่อๆค่ะตอนนี้ประโยชน์ที่สองกำลังจะมา
อีหยังล่ะ
เตะปากคน
โอ๊ยบ่หลับบ่หลับค่ะบ่หลับบ่เอาบ่เอาเมียผู้นี้บ่เอาบ่เอาเด็ดขาดเอาหนีจากบ้านจากเฮือนไปเลย
เอาพี่ มาคือบุญบังไฟแท้
หาคนละอย่างอย่าทะเลาะกัน ตั้งสติ
บ่เอาน้องบ่เอาอีนี่บ่เอา
อ้าวสู้กับปันกันเฮ็ดเป็นยัง
เอา
ได้ผัวผู้เดียวกันซ้ำในไอติมหลอดเดียวกัน
เฮ็ดจังไหน
เปลี่ยนกันดมเปลี่ยนกันโดดเปลี่ยนกันเลี้ยงสันตัว
มดบ่บ่ไปตะขี้เดียดแท้ ผู้ใดสิไปอยากห่วมอีนี่
โอ้ย กูอดสาไปยังแต่กูยังห่วงมึงได้เนี่ย
เอาจังสี่เอาจังสี่ห้ามาแบ่งมือกัน
แบ่งมา
วันไหนเนี่ยพี่แผนเนี่ยจะต้องไปนอนกับเมียใช่ไหม
จ้า
มือใดที่มีรอเรือพี่คุณแผนจะต้องมานอนน้ำวันทอง
อ่า
อย่างเช่นวันจันทร์
อ่า
วันอังคารวันอังพุธ
โอ้ย
มันมีแต่มือหึงล่ะ
มันบ่มีดอก
เอาบ่มีจังไหนมีอย่างนี้แล้ว
โอ้อีนี่นอโกงกินให้
อ้าวกูบ่ยอมให้มึงก็แล้วกันละอีนี่
เอาจังสี่ซา
เอาจะไหน
อันเฮ้านี่ต้องถามเพื่อนก่อนว่ามีเมียอีกจะโค่นบอลเขาสิได้แบ่งกระถือ
เออ บ่แม่นไปนี่ไปบ่แม่นหน่อยเดียนเด้มีแต่อีนี่มาเป็นไปบ่ได้ดอก
เออ
มานี่ไม่มันให้มีหน่อยปันกูเว้าน้ำ ฟังนะ
เออ
พวกเธอสองคนน่ะ
เป็นอย่าง
ฉันให้พวกเธอเนี่ยเป็นเมียใหญ่ แต่ว่าฉันมีเซอร์ไพรส์พวกเธอ
ฮะ เซอร์ไพรส์อีหยังอีกล่ะเถ่า
เซอร์ไพรส์ อ่ะ ละเอ้ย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 มามาเอ้ยเอ้ยมา
โอ้ยตายบักฮาเอ้ย ขออนุญาตปากข้ามบอกบ่มวน
แม่มึงบัด
มีเมียสัตว์ประหลาดแล้วบ่แล้วมึงไปเอาเมียลอยมาอย่างอีก
อ้าว
โอ้
มือนั้นกูโอ๊ย
เป็นไฟแท้เลยว่ะ
อีนี่คือฝ้าวเล่นเร็วแท้
มึงถือดีๆเด้อ
ตาย
ดูผู้ชมดูนะครับว่าใครจะโดนเทียนนะครับวันนี้
มันซื้ออย่างนี้นั่น
มึงซื้อหยัง
เออเย้
โอ๊ย
สาวใบอีหา
เศร้าหรอบอก
ก็เลยบอกว่ามวนซ้ำ
สื่อแล้วเงินเพคะ
เล่าเงินอีนี่เล่าทองกูวันทอง มึงวางไหน จังไหนกูกับบ่ยอมรับแท้ๆผัวบักนี่มันเป็นคนหลายใจ กูบ่ยอมได้นี่
กูรู้สึกว่ากูเป็นผู้ให้แหละกูว่าไม่ผู้ให้ก็กูอีกกูรู้สึกดีใจมาก
ทำมาแบบนี้
ก็สิจังไหนล่ะพี่แผนแล้วไปเอาแล้วเขาสิทำใจได้หรือ
ทำบ่ได้แล้วเอาสิ มันเหตุชาปนกิจไว้หลายๆกูสิพาขาผัวเอาเงิน
เอาสั้นเลย การฆ่าคนมันบาปนะคะคุณพี่
เฮาอย่าไปนับใส่ศีลตีละเฮานับเอาเงิน
เอาตี
เออ มึงรัดหน้ากูรัดหลังพี่มานีน้องเจียวอันหนึ่งสู้ฟัง
บางหนึ่งหาบางยินจะค้ำเลย
ยามานียามานีน้องเจียวอันหนึ่งสู้ฟัง
ว่าไหน
พี่
โอ๊ย มาน่าตายแท้
มึงตายไป
ตายซะเถอะ โอ๊ย โอ๊ยเอา
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า สินกูขี้ กูที่แก้แน่
ตายแล้วคุณพี่ผัวของเขาตายแล้วเย้
ตายไป
ตายแล้ว
ตายเบิร์ด
แบบนี้มันบ่ชั่วเลยค่ะคุณพี่ขา
เฮ็ดจังไหน
แบบนี้มันบ่ชั่วตายแบบนี้อาจจะตายปลอมตายฟรีเขาต้องมีการพิสูจน์หลักฐานค่ะคุณพี่ขา
เขาต้องพิสูจน์ เออ
เรียนเชิญค่ะ
เทียนอันนี้เป็นโอ้ยแม่มือหลวกมือกู เทียนอันนี้เป็นเทียนพิสูจน์ศพ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าตายอีหลีแล้วนั้น น้ำตาเทียนจะต้องเป็นสีแดง
แม่นค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าท่านได้ตายน้ำตาเทียนจะเป็นสีเหลืองคือเก่า
ค่ะ
พี่ ถ้ามาพิสูจน์การตายกันนะพี่นะ
มึงอย่าเฮ็ดอีหลีเด้อมันฮอน
อ้าวบทบาทการแสดงพี่น้องกำลังเบิง เอาเลยเนาะ เอา เดี๋ยว
เอา ตายแล้ว
ตาย
นี่หยัง
เอา อย่าฟาว
แม่นหยัง เอาพี่น้องเพิ่นถ่าเบิ่งอยู่น่ะแม่ตายแล้ว จิตวิญญาณนักแสดงตายต้องตายอีหลี
ให้กูตายอีหลี
เออนั่นตายอีกแล้ว
เออตายแล้วก็ตายไปโลดนี่แหละคุ้มค่าตัวเนี่ย
อีนี่
ยัง
ตำรวจไล่หลาย เพิ่นสิบ่จับเฮาตี
อุ้ยจับเจ้าไหนตำรวจท่าเตียนเนี่ยผัวเก้ากูเบิด
ถ้าเอาสิ ปกปิดความผิด
เป็นยังไง
ปั่นหุ่นมัน
ปั่นหุ่นโบกไปติ
ปั่นหุ่นแล้วก็เอาปูนโบกไว้
หลายคนมาปีท่องติบัดว้ายหาเงิน
เออ
<laughs>
เอามา
เฮ้ย
เดี๋ยวปั่นหุ่นก่อนบักลาเอาพอมึงขึ้นมาปั่นหุ่น
เดี๋ยว
อันพี่อาเป้า
ไม่หยัง
เช็คเบิ้งก่อนแน่
ไม่หยัง
แล้วแข็งไป
ไปเอามันขึ้นไปปั้นเร็วๆมันขึ้นไปปั้น
โอ้ย โอ้
โอ้ยมันกระลุกขึ้นเองนะทอง
ย
เอาปั้นดีๆ ขาเอาไว้นี้
เออ
อันนี้เอาไว้นี้
เออ
เอามือนบขึ้น มือนบขึ้น พุ่นเงยหน้าไปหาพี่น้องพุ่น อะดูนะคะศพตายน้ำเป็นอย่างนี้ค่ะพี่ โอ้ยเนาะ โอ้ย แล้วได้บัดดี
การปั้นติ
การปั้นแล้วบัดดีเขาสิเซิร์นวิญญาณเขามาสิงสู่
ว้า
ตายบักลา ไปเอาแนวกินมาเมียสิวายพอมึงนั่นน่ะแนวกินอยู่หัน ห้าวผู้เป็นเมียนี่เขาจะแสดงความกตัญญูต่อผัว เออแม่นว่าผัวสิซัวปานใดก็สร้าง นี่ยุคนี้บักลา เห็นไปเอามาเร็วๆ
อ่ะตายแล้วจะหัน
แม่สิวายพอมึง หาข้าวเกรียบร้านไหนมามัดแม่มันดี กูสิได้กินบ้างมันนี่ โอ้ย เอามันคือแผ่นใหญ่แท้ มันกินบ่ได้ได้แบบนี้นะเปล่า โอ้ยบ่ท่านได้มุนปานใด
โอ้
โอ้ย
โอ้ย อีหากวันโบดผงแปง โอ้ย พี่ ยาย ขอเห็นเส้นขอใส่กรอกเจ้า
บ่แม่
อหยังสนะเจ้าเสียงใส่กรอกแม่นบ่
โอ้ยกูที่ว่าเสียเสร็จเอาบักลามั้ง อัน มึงคือเล่นเป็นตาย่านแท้ อาเมียสิพาถวายอันภัตตาหารเด้อ
เอา ปั้นเป็นภัตตาหารแล้วติบัดนี้
เอาอันนี้ก็บ่ทันได้แหลกอยู่ อ่ะมามุนปานไหน
โอ้ยได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วคุณพี่โอ้ย ได้แล้วอ่ะ
เดี๋ยว
ได้แล้ว
เจ้าของเวทีอยู่ ยายไอ้ผู้คอยสิกลัวเลยดอก
ได้แล้ว เอามาเดี๋ยวคอยจะเป็นผู้ป้อนนะเจ้าเป็นผู้บีบปากออกเพราะว่าเราตายโดนแล้ว
เออโอ้ยหุ่นมันต้องบีบปากตัวพี่อ้าปากนะพี่
เราอาจจะแข็ง
อ่ะพี่อ้าปากอ้าปากอ้าปากพี่อ้าปาก อ้าปากมึงสิอาคือบ่อา มึงสิอาบ่ อ่ะหนึ่งอ่ะน้อยเดียวค่ะน้อยเดียวอ่ะหนึ่งสองสาม เยี่ยมมาก โอ้ยเอาไว้นี่เอาไว้นี่เอาไว้นี่
บัดนี้ถวายพระทหารแล้วเขาเห็นจังเขาต้องจุดบูชาตัว
เออ
ก่อนบูชาเขาต้องขอ สกอนนี้
เออแมนบะได
เออ
โอ้ยวงไหนมาเล่นเนาะมืออื่นกูมาตัดที่โตนแต่เนาะ
เอา เดี๋ยวถือไว้
แล้วเวลาต่อจากนี้ไป เอาพ่อแมนตี
โอ้ยพ่อได้เปิดเนี่ย
โอ้ยท่าแป้งท่าดีๆอีสี
โอ้ย โอ้ย
เอาท่าบูทูธ
สาธุเด้อพี่แผน
เออ เออ
พี่แผนจะเป็นผัวที่ลูกหลานน้องนุ่งขลบ
เออ
อันเขียวนี่ให้เมียได้โลกได้โชคได้ลาภเด้อพี่เด้อ
เดี๋ยวมาเข้าตา
โอ้ย โอ้ย
เออเอาบัตรที่นี่เอาเทียนมาจูดเอาเทียนมาจูด
เอาเทียนมาจุด
กูสิพารถเอาน้ำมันพาย
ไปแบบเทียนมาล่ะแบบเทียนมา
เอา
เดี๋ยว
ไม่หยัง
อันไหน
ยันพูนมันบอดีประเดี๋ยวเอาเลาะเอาน้ำหดไปก่อน
อ๋อว่ายากเด้อล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยันพูนมันบ่แน่น
เดี๋ยว สวนจะไม่ได้น้ำเตี้ยงเลยนี่ มันอีเปียกของเปิ้ล บ่กูบ่เล่น
บ่ได้โอ้ย
บ่เด้อกูบ่เล่นน้ำดอก
บ่เล่นจังไหนเลยเนี่ย
บ่
เล่น
บ่เล่น
บ่เล่นจังไหนหัวหน้าสั่ง
เอาสูเจียงสูมาเล่นอยู่เผียวเอาสูมาเล่นอยู่เผียว สูเจียงสูน้ำลงมา
อ้าวเพิ่นสั่งมาจากสันจิตวิญญาณศิลปินแม่พี่
มันสิไงเซเพิน
ฮะ
มันสิไงเซเพิน
ไงก็สร้างลงมาโลด
โอ้ยเนาะ เอา เจ้าถือการแก้ยังรู้แล้วเลยดิ
เออ
บ่ยอมเด้อนี่กูบ่ยอมถือผู้เดียวเด้อสู้เจ็บขนบ้างแต่ถาดเชิงสู้แม่นบ่ กูว่าแล้ว
อัน ลา เอาไม้กวาดขึ้นมาเนี่ย
เล่นของเพิ่นห้างเอาเมียนเพิ่นเด้อเพิ่นจมเด้อ
โอ้ยมึงสิไปอย่างจังสันกามเขาเหรียญน้ำกันแม่เท้า
อ้าว
มันบ่ท่านได้จบเรียนได้ดิ
เจ้าฟาว
เอา มาท่านได้กินอยู่นี่แม่อาหารเส้นวายนี่แม่
เอาสิไป
อหย่าง
ไปพี่อันกินแทนข่อยเนี่ย เอานี่โลดเนี่ย
มึงเสียผู้ใดกิน
เอาเนี่ย
พี่ กินแทนเขาแน่นี่
เอาจังหน่อยเนี่ย
เอาน้อยเดียว เอาเลยพะนะ
เอาเลยพนันพูด
เอา
เอาจังที่เพิ่นบุญเพิ่นอยากกิน
ทั้งไหน
นั่น
ไปกูพามึงไปบัด
นะ ได้ยินเราเห็นเรากับกวกมือมันสั่น
โอ้ยคิดอยากหิวเข่าก็ว่าบอกคอยน้องใส่ละ
นี่เลยเจ้าของวันเกิดดี
เอาพี่ เอาจะค้ำเลยนี่เร็ว ค้ำเดียว
นิดนึงน่ะ
นิดนึงนะ
อ้าปาก
นิดเดียวนะ
อ้าปากเลย
อากูเล่นไปทัวทีมทัวเดียวนะไปหาไม่กวาดแล้วมากวาดเวทีเห็นป่ะน่ะนะ
ออกใส่ละกูบาน
เฮ้ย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 
เออ
บอดบอด นี่แม่มึง
ไม่หยัง
มึงเห็นป่ะน่ะ
นี่หยัง
เทิงหันนั่น
อุ้ยแม่นี่เป็นตาญาตินี่หยัง
มึงเคยได้ยินข่าวบ่
นี่หยัง
ถ้าอุ้มหมาไม่ซี่อุ้มแมวตัวนั้น
โอ้ยแม่นี่หยัง สุขบัทันลง สุขบัทันลง
เอาสิ แอมมืออื่นกูสิเป็นเองคุณแผน โอเคมือนี้พี่เป็นก้อนเนาะ เออขอบคุณนะคะพี่น้องค่ะ โอ้ยหาบอถือต้อง ไปลง